สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการภาษาจีนเด็กน้อยกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบเสียงระหว่างพยัญชนะสองตัวสุดท้ายนี้ให้ฟังกันนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นเสียงที่ค่อนข้าง เปรียบออกเสียงเปรียบเทียบยากสักหน่อยจะเป็นเสียงนี้นะคะ เสียง ซือ กับ ซือ ซึ่งการออกเสียงเนี่ย ตัวเนี้ย ส่วนมากจะออกเสียงเป็นว่าซือ ซือ ส่วนตัวเนี้ยจะออกเสียงว่า ซือ ซือ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงสองเสียงนี้ชัดๆกันอีกรอบนึงนะคะ เริ่มจากเสียงนี้นะคะ จะออกเสียงว่า ซือ ซือ อีกรอบนึงนะคะ เสียงนี้จะออกเสียงว่าซือ ซือ เสียงที่สองนะคะ เสียงนี้นะคะ จะออกเสียงว่า ชื่อ ชื่อ อีกรอบนึงนะคะ เสียงนี้จะออกเสียงว่า ชื่อ ชื่อ เรามาฟังเสียงทั้งสองเสียงพร้อมๆกันอีกรอบนะคะ เสียงนี้จะออกเสียง ซือ ซือ เสียงนี้จะออกเสียงว่าชื่อ ชื่อ อ่านพร้อมๆกันอีกรอบนะคะ ซือ ซือ ค่ะ ก็หวังว่าการออกเสียง ทั้งสองเสียงนี้จะทำให้ ผู้ที่ ไม่สามารถออกเสียง ซือได้นะคะ เสียงนี้จะเป็นเสียงที่ คนส่วนใหญ่ออกไม่ได้ก็คือเสียงซือนะคะ ออกเสียงได้ถูกต้องแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
แม้คืนและวันจะเปลี่ยนและแปรผันไปแต่ว่าเธออยู่ในหัวใจ